ครับ เกิดเป็นหมู่อยู่เด้อครับผม
งามบ่ งามคักเนาะ
แม่นครับ
สีแดงๆ
ๆ ขาลาย
สีสวยๆ อ้าว บาดนี้ ตาหมานแต่ละซ่าง
แดงงาม
โอ้ย ขาอ้วนๆ เลยจ้ะ ดอกงามเลย พี่ซ่าง ขายาวๆ โอ้ มื้อนี้หลายดอก ไหวเพิ่นใหญ่เนาะ เจออีกแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 18 พฤศจิกายน 68 จ้ะ มื้อนี้สาวฝนกับพาพี่พาน้องขึ้นภูทางบ้านสร้างหอมจ้ะ มาลุ้นมาชมกันว่าสิโชคสิหมานบ่ ได้ยินข่าวว่าเห็ดเผิ้งแดงขาลายออกจ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้า ดอกแรกแหกหมานจ้ะ เห็ดเผิ้งเลือด มาแต่เช้าในเด้อจ้ะมื้อนี้ งามแต่สร้างโขง อ้าว เห็ดเผิ้งแดงขาลาย เผิ้งเลือดดอกนี้จ้ะ ขาแข็ง พอแล้วบัดนี้ ของแซ่บ โอ้ย ขาอ้วนๆ เลยจ้ะ อ้าว บาดนี้ ตาหมานแต่ละซ่าง
แดงงาม
แดงจึ่งขึ่งเลยจ้ะ นี่
ใช่ละ
ขา บาน
ออกดนเลยเด้
สองมื้อเลย สามมื้อเลย
แม่น
แกงจะรุ่น
แกงอย่างเดียวบ่
แกงอย่างเดียว เอา สร้างบ่ขึ้น เห็ดผึ้งเข้าดงจ้ะ อุ้ย เข้าดงจ้ะ แดงขาลายจ้ะบัด แดงเลยจ้ะ จูมงามเลยจ้ะ ออกใหม่
เอาบ่ได้จ้อ
เอาแต่ขาไปแล้ว ดอกจูมออกก็มี โอ้ย นี่
พอแล้วครับ คักซะเนาะ <laughs> เอาจั่งใด๋ล่ะนาง
จ้ะ
เอาล่ะ
โอ้ สิได้แต่ขามันอีกบ่จัง เอาขามันเนาะ
ครับ
ดอกมันเห็นเป็นเสือ
อยู่บ่ห่างกันครับ แต่ว่าบ่อยากแพนกล้องปานใด ย้านพี่น้องลายตาเนาะ นี่ครับ
หมู่เดียวกันนี่เนาะ มุมเดียวกัน เห็ดผึ้งเหลืองก็ออกซะ
แจ้งออกมาแล้วครับผม ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับ ว่าสิโชคหมานส่ำใดมื้อนี้ บรรยากาศฝนตกเบิดคืนครับ บัดนี้สิเช้าบ่ คันสิแจ้งนี่เด้อครับ ประมาณตี 2 แต่ว่าเป็นตาพ้อบ่ล่ะเฮ้ยมื้อนี้ ฮะ นี่ครับ มื้อนี้ขึ้นมาภูสูงภูไกลเด้อครับผม ภูทางบ้านสังหอมนี่ครับ ป่าเห็ดเฮาฮกแฮง กกไม้ครับ มีแต่แบบกกไม้ใหญ่ๆเลยครับผม นะครับ เอา นำสาวฝนไปเบิ่งครับว่าสิพ้อบ่ พ้ออยู่บ่ล่ะเฮ้ย จื่อฮ่มเห็ดบ่ได้ โอ้ย ตายเด้อ บัดสิเว้า เอ้า ฮะ นี่ล่ะของเห็ดนี่อยู่นี่ล่ะนางนี่ นี่ของเห็ดอยู่พี้ เอาครับ
ดอกงามเนาะ พี่ซ่า
ใช่ละ ดอกหนึ่งครับผม งามเนาะ
จ้ะ กำลังพอดี เห็ดผึ้งเข้าดงจ้ะ โอ้ย สร้าง ใหญ่มากเลย
เอาบ่ได้แล้วนะ
ได้
ได้
นะ
ป๊าด แดงอีหยังล่ะครับผม
แดงขาอ้วนขาใหญ่จ้ะ เอ้า มีดถืก โอ้ย เสียดายดิ ป๊าด สี
เห็ดผึ้งเหลืองครับ ดอกหนึ่งครับผม ป๊าด พี้อีกดอกครับ ไอ้เจ้าฝนปาดขาเด้อครับ อยู่ไกลกันพี้ ท้องงามๆ ครับ อีกหนึ่งดอก นี่เอาได้บ่น้อครับ โอ้ ได้อยู่ครับ
ขอเห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ ป๊าด หนูดุดบ่ สร้างกุ้งมาสูนพุ่นบ่
ย่างตีกับอันนั้นได้ครับ
โอ้ ได้
แนมสูง เอาได้บ่ดอกนะ
มาตั้งไว้ตัวโคอยู่ แค่เพิ่นเตะจ้ะพี่น้อง โอ้ เฒ่าแล้ว แซ่บอยู่เด้อ เห็ดผึ้งชนิดนี้จ้ะ แต่เพิ่นดอกน้อย ผึ้งเหลือง
บ่นั่น
ตัวนี้ได้แล้วแข็ง
สีเหลืองอีกแล้วครับ ขอยังเนาะ
สีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองอีกแล้ว วันนี้มีสีสันแห่งใด
ป๊าด กระตาเจ้า
งามแล้ว
น้อยโพดบ่ เอาลุ้นนำกันเรื่อยๆ ครับ นะนาง
เป็นหมู่เลย โอ้ยเนาะ โอ้ นี่ บ่ได้จ้ะพุ่นน่ะ
ป๊าด สีเหลืองครับ บาด สุดยอด
บานคืองามแท้เนาะ คู่
เห็ดผึ้งเหลืองครับผม ป๊าด แดงแล้วเด้อครับผม เหลืองอีกแล้วครับผม สีเหลืองอีกแล้ว ป๊าด ท้องงามๆ เลยครับ
ลูกไตไก่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต มาจังได้อีกล่ะ
นี่
ใช่ มาอีกแล้วครับผม ตอนนี้มาถืกป่า มาถืกโซนเห็ดผึ้งเหลืองบ่ครับผม
ใช่
สุดก็กองไว้อยู่ จักสิเอาได้บ่เอาได้เด้ ถ้าสักคนขัดเอาครับ แต่ว่าที่เหลือก็หลายอยู่ จะได้ เอาบ่ได้เพราะอันบ่
อ่อน
อ่อน ฮะ คุณบ่รอเอาได้พุ่นครับ อีกแล้วครับผม สีเหลืองๆเลยครับ
ช็อกโกแลตจ้ะ โอ้ หลายดอกเลย
มันช็อกโกแลตเลยบ่
จ้ะ
เห็ดผึ้งเหลืองเนาะ
จ้ะ มันเห็นช็อกโกแลตดีขนาดเลย
ดอกหนึ่งครับ หมู่ใหญ่เพิ่นอยู่ไสน้อเนาะ
จ้ะ
บรรยากาศครึ้มมาอีกแล้วครับ หาไปหามาคือจั่งฝนสิตกอีกแล้ว คือจะได้เนาะ มันสิได้เก็บเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกดนบ่เนาะ คันแม่นตกแฮงก็สิได้โง่ไว้คืนเมือเนาะสาวฝนเนาะ เพราะว่ามาก็มาแต่คืนแล้วครับ ฝนตกแจ้งเนาะ จั่งได้เก็บเห็ดเนาะ
แต่ว่าก็ได้ไต่หน่อยนึงเนาะ
ได้ไต่ใกล้สิแจ้งครับ ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับ ครึ้มมาเรื่อยๆแล้ว
ขายาว
ๆ คือนอนถ่ามัน
หมูก็เตะไว้
ออกดนแล้วเด้อเนาะ
ตัวเฒ่าก็หมูใหญ่เนาะ
แม่น
หมุนออกดอกมาซะ
แม่น
โอ้ นอนถ่าเลยจ้ะ ท้องงามงาม เห็ดละโงกก็มาจ้ะ แดงข้าม เห็ดผึ้งข้าวดง เห็ดผึ้งแดงจ้ะ แดงงามเด้อจ้ะ แดงคือแดงหน่อยแฮงจ้ะ ไปทางหน้า ดอกน้อย เอาอยู่
บ่
บ่เนาะ โอ้ หมู่นี้หลายดอก ไว้เพิ่นใหญ่เนาะ ตัวนี้แดงล้างแต่ขมเลยจ้ะนี่ โอ้ย งามจ้ะ อุ้ย ดันสร้างเอามาให้นี่
ใช่
บานนี่ถือกินที่ เอาตัวจุ่มๆ สีสันในกระตาฮะงามแฮงจ้ะ ออกเลยจ้ะ ช็อกโกแลตจ้ะ ยังหน่อยเลยสา เอาตัวนี้ โอ้ยดอกนี่งามคักจ้ะ ว้าวตุกปุกแล้วได้ซะ พี่ เจออีกแล้ว
ดอกเห็ดเพิ่น
ถือกินได้ เอาหาจ่อย เห็ดผึ้งแดงขาลายออกใหม่จ้ะออกทรงถ่ายปีงาม พี่ในกระตาเฮา เก็บมาแน่เลยจ้ะ งามคักก็สั่งนะ
ครับ เกิดเป็นหมู่อยู่เด้อครับผม
งามบ่ งามคักเนาะ
แม่นครับ
สีแดงแดง
ขาลาย
สีสวยๆ โอ้ หลุมนี้ก็มีเด้อจ้ะ โอ้พี่น้องเอ้ยหนุนปลาเก็บ
เก็บหยังละนาง
เบิ่งเพื่อสภาพคน <laughs> หายจัง
จักหยังเราอยู่ในหือไม้เต็มเลยอยู่ครับ เบิ่งเฮ็ดเพิ่นแหน่
คุณอีกคุณ
นี่ก็กระตาก็น้อยโพดบ่มื้อนี้ จังได๋ จังได๋ล่ะนะ เนาะ ขอเป็นหมูสูงเด้อครับหกแห้ง น้อง
หนุนอย่างเดียวแล้วกับเห็ดนี่ ปอด
เป็นหยังล่ะ
ขอยาว
เอาให้ในทางใต้พี่ หมอบเนี่ย
หมอบเลยบ่
เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
โอ้ยโหดได้หลายจ้ะ
คือ
งามอวบๆอีกบ่ เกิดบ่เกิดแต่เนาะ
มันสิเหลือบ่
นี่เห็นคนละดอก
อ๋อ
พี่
อ๋อ ครับแห้งครับผม เอา
ตัวนี้อ้อ จะเป็นงามจ้ะ โอ้ เข้าดู ตัวเห็นหางเห็นมาสั่งนะ
แม่นครับ
เขาดงจ้ะ เขาดง อุ้ย สามดอกติดกันเลย
เอาแม่สะฝนลุยแม่
แดง จ้า สะฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดลงมาฮอดป่าล่างแล้วจ้ะ ลงจากภูแล้วจ้ะ มาเบิ่งนำช่างกุ้งจ้ะ อุ้ย เห็ดผึ้งแดงขาลายออกเนาะ
2-3 โลเนาะ
มีเห็ดผึ้งแดงขาลายกับเห็ดผึ้งเหลืองเนาะช่าง
นี่ครับ ออกห่างอยู่เด้อครับ แต่ว่าออกเป็นจุ่มอยู่เนาะ
จ้ะ เพราะว่าพอ
สองสามดอก
หมู่ใหญ่กะหลายคือกันจ้ะ
แม่นครับ
กะถ้าลุ้นว่าเพิ่นแห้งนี่สิเป็นทรงใดอีกเนาะ เพิ่นสิออกหลายกว่าเก่าบ่ เพราะว่าฝนก็ตกลงมาจ้ะมื้อคืนนี่
พอถิ่มก็มีหลายเนาะ
จ้ะ
ครับผม สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ จะได้ก็เป็นซอยเป็นกำลังใจให้สาวฝนกับช่างกุ้งเด้อครับผม
จ้า สาวฝนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้ะ สาวฝนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีชีวิตเห็ดในเด้อจ้า ถ้าลุ้นนำกันว่ามื้ออื่นนี่เฮาสิไปหมายใดพิกัดใดอีกเนาะช่างเนาะ
ครับ หรือว่าสิไปเก็บเห็ดหยังให้เบิ่งเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดออกหลากหลายชนิดจ้ะ
แม่นครับ
ออกทุกหมายทุกพิกัดจ้ะ
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า